กกอกการละครเนี่ยนะฮะ จริงๆแล้วผมก็ไม่อยากจะมาพูดอะไรให้มันมากเรื่องมากราวนะเพียงแต่ว่าระยะหลังเนี่ยนะครับอย่างที่ผมบอกอะ หลังจากที่ผมประกาศไปแล้วนะครับว่าไอ้ตะพลเนี่ย ซวยเนี่ยซวยเพราะยูทูบเบอร์ นะไอ้หลายคนเนี่ยก็มาหาผลประโยชน์จากตัวตะพลตัวยายแตน นะครับมาอุ้มชูมาเชิดชูมาเทิดทูนดั่งเทพเจ้า นะครับแล้วสิ่งที่ได้มานะครับตะพลก็หลงมันคงหลงอ่ะ ก็คงยินดีและปิติไปกับคำชมไง นะครับ เพราะปกติแกก็อยู่บ้านนอกของแกเนี่ยแกก็ไม่มีใครชมแกหรอกนะก็จะมีแต่วัวแต่ควายที่แกเลี้ยงไว้ก็ทำไร่ไถนาตามภาษาของวิถีชาวบ้าน นะวันดีคืนดีเนี่ยหวยมาออกที่ตะพล นะก็กลายเป็นอะไรอะดาราดังหน้าตาหล่อคิ้วเข้ม เสียงดีสะกดจิตนะเวลาร้องเพลงสะกดทั้งหมาทั้งคนเนี่ยให้นิ่งฟังได้นะแกเก่ง นะครับแต่วันนี้เนี่ยผมบอกก่อนเลยว่า สิ่งที่ตะพล เผชิญโชคเผชิญชะตากรรมอยู่เนี่ยมันไม่ได้เกิดจากตัวตะพลเองเลยนะฮะไม่ได้เกิดจากตัวยายแตนเลย แต่มันเกิดจากยูทูบเบอร์ทั้งหลายที่ไปเกาะกระแสหิวแสงหาเงินนะครับแล้วก็ไปอวยกันอยู่ตรงนั้นเนี่ยทั้งที่รู้ว่าเรื่องมันไม่จริงก็ไปอวยให้มันเป็นเรื่องจริงโกหกสะกดจิตตัวเองนะครับว่าสิ่งที่พูดเนี่ยเป็นเรื่องโกหกแต่พูดไปพูดมาบ่อยๆเข้าก็เชื่อว่าเรื่องโกหกเป็นเรื่องจริงนะครับแต่คนอื่นเขาจะเชื่อไม่เชื่อไม่รู้แต่ตัวเองเชื่อไปแล้วเพราะตัวเองพูดเองโกหกเอง เนี่ย แล้วก็ไปปั่นนะฮะไปปั่นกระแส ว่าเนี่ย นะวันนี้ มีเรื่องอะไรมีเรื่องของคนบางคน มีเรื่องของอีชาเขียวเนี่ย อีชาเขียวก็ไปคุยกับอะไรฮะฆาตกร ที่ถูกสมมุติขึ้นมาว่าเป็นฆาตกรฆ่าน้องชมพู่มีการเจรจาพูดคุยมีการเล่าเรื่องราวต่างๆนะครับว่าไปรับเงินจากใครรับเงินเท่าไหร่แล้วทำเสร็จแล้วตกใจหนีแม่งก็ไปเข้าแก๊ปตรงไหนรู้ไหม มีนักทฤษฎีสมคบคิดเขาบอกให้จารย์ ผมแปลกใจว่ะมันมีลุงคนหนึ่งขึ้นไปร้องไห้อยู่บนเขาแล้วมันรู้ด้วยนะว่าผู้ชายคนนี้เป็นคนฆ่าเป็นผู้ชายอายุประมาณ 3-40 แล้ววิ่งไปทางนู้นวิ่งไปทางนี้ แล้ว บุรุษนะฮะบุรุษขึ้นไปร้องไห้บนยอดเขา โงรังกังเนี่ย เขารู้ได้ยังไงว่ามันมีผู้ชายเอาเด็กขึ้นมาปล่อยให้อดอาหารจนตาย เขารู้ได้ยังไงว่าไอคนที่เอาเด็กผู้หญิงขึ้นไปบนเขานะครับทำไมไม่ได้ฆ่าเขาตาย ไม่ได้ทำร้ายตายแต่อดอาหารตายจานสงสัยไหมบอกกูก็สงสัย แต่กูก็ได้แค่สงสัยแหละแต่กูก็ไปบอกว่าเขาทำไม่ได้แล้วกูก็ไม่รู้ด้วยว่าสิ่งที่เขาทำสิ่งที่เขาพูดเนี่ย ถูกหรือผิดเราไม่มีสิทธิ์ไปพิพากษาเขาเราไม่ใช่ศาล วันนี้เนี่ยนะครับตาพลก็ยังเป็นผู้บริสุทธิ์อยู่ ใครจะไปกล่าวหาว่าตาพลเป็นฆาตกรเนี่ยไม่ได้อย่าเด็ดขาด ย้ำนะฮะ ย้ำเลยว่าตาพลเนี่ย ไม่ใช่ฆาตกรแต่เป็นผู้ต้องหาหรือเป็นผู้ต้องสงสัยในคดีนะครับที่มีส่วนเกี่ยวกับการตายของน้องชมพู่ นะครับต้องย้ำไว้อย่างนี้เพื่อความ เป็นธรรมให้กับตาพลเขานะ ก็ตอนนี้ก็เห็นว่านะมียูทูบเบอร์สองฝั่ง นะ มียูทูบเบอร์สองฝั่งก็ใส่กันไปใส่กันมาเราไม่เกี่ยวเราอยู่ตรงกลางเราไม่เกี่ยวเราก็แฉแล้วแซะอย่างเดียวนะฮะ เสร็จทีนี้เนี่ยก็มีการสร้างเรื่องสร้างราวสร้างประเด็น นะครับมีการว่าอีนางชาเขียวอ่ะนะครับก็มีการสุมหัว ร่วมกันกับกลุ่ม อีกกลุ่มหนึ่ง นะฮะพอเสร็จเรียบร้อยแล้วเป็นยังไงฮะไปสร้างเรื่องมีตัวละครตัวหนึ่งขึ้นมาสมมุติว่าไอ้นี่เป็นคนฆ่าน้องชมพู่นะครับอีชาเขียวก็มาเป็นอะไรฮะมาเป็นตัวประกอบนะครับในการพูดคุยสื่อสารนะครับแล้วก็ไปพาดพิงถึงนายแม่ไปพาดพิงถึงนายใหญ่พาดพิงตลอดการเขียนนะฮะบทละครต่างๆนะครับเพื่อต้องการที่จะสะกดจิตนะครับแล้วก็พยายามสร้างความน่าเชื่อถือให้กับฝั่งตัวเอง แต่ปัญหารู้ไหมฮะไอ้คลิปพวกนี้เนี่ยนะครับไอ้คลิปพวกนี้มันจะฆ่าตัวมันเองทั้งหมด เพราะที่ผมทราบมาเนี่ยนะฮะ ทุกอย่างถูกเซตขึ้นมาหมด โดยทีมของทนายความคนหนึ่ง แต่ทนายความคนนี้ไม่ได้รู้เรื่องด้วย ทนายความคนนี้ไม่ได้รู้เรื่องด้วย แต่นะครับยูทูบเบอร์ที่อยู่ฝั่งทนายความคนนี้ มันไปสร้างกันเอง นะฮะก็จะมีไอ้พวกขายชากาแฟไอ้พวกอะไรพวกนี้มันก็ไปสุมหัวแล้วก็จัดเซตฉากขึ้นมาเซตตัวละครขึ้นมาแล้วก็เอามาหลอกกันเองนะในหมู่กันเองเสร็จแล้วเนี่ยนะฮะเขาก็โยนให้ตัวเปิด ไอ้นี่เขาสดนะครับเขาก็อยากจะติดคุกติดตารางต่อไงเขาก็เป็นคนอะไรฮะมาฟังด้วยส่งให้ฟังเฮ้ย ไอ้กองแก๊งมึงฟังหน่อยดิเฮียนี่เสียงใครวะไอ้กองแก๊งก็ดีใจโอ้ยแม่งพี่ผมเองเลยไอ้สัตว์งานนี้ผมเปิดพร้อมเปิด นะฮะ วันแรกพอได้คลิปมาเปิดโชว์กระจายเลย พวกเรา <laughs> กัดฟันกอดกอดกอดเลยเนี่ยเดี๋ยวจะเปิดคลิปเสียงให้ฟังงานนี้นะแม่งของจริง เดี๋ยวแม่งมีดิ้นคอยดูซิ <laughs> นะครับเดี๋ยวมีดิ้นนะครับนะฮะนะครับ เสร็จแล้วเป็นไงครับเอามาเปิดเอามาหลอกโอ้โห สร้าง เขาเรียกว่าสร้างจำลองเหตุการณ์กันมาดีเห็นไหมเห็นไหมโอ้เห็นไหมเดี๋ยวคอยดูเดี๋ยวนายแม่แม่งดิ้นคอยดูนะ คลิปแม่งหลุดออกมางานนี้มีการคุยกันแล้วใครฆ่าใคร เดี๋ยวมีนะต่อไปนะเดี๋ยวมีคลิป2อีกเดี๋ยวมีตอน2พวกเราดูกันนะติดตามกันนะครับเขาก็อะไรฮะเขาก็หลอกใช้ไอ้มอลองกองแกงเป็นตัวเปิด นะครับเปิดไปเปิดมาปรากฏยังไง ไอ้มอลองกองแกงก็เสือกนึกได้ว่าเอ้าไอ้เหี้ยนี่มันของปลอมนี่หว่าตายหาแล้วไอ้คลิปหาย นี่ทำยังไงดีล่ะ กูเล่นคลิปปลอมมาตั้ง กูเล่นมาตั้งนานไอ้สัตว์แล้วเพิ่งรู้ตัว นะครับและในระหว่างเล่นไปเล่นมาเล่นไปเล่นมาไปพูดพาดพิงเขาคนอื่น ไปซัดกับคนอื่นไปเล่นกับคนคนหนึ่งเป็นผู้หญิง เขาก็เลยล่อให้เลยจัดไปหนึ่งคดีนะครับหมิ่นประมาทโดยการโฆษณาที่สภ.แม่สาย นะครับอย่าลืมไปมอบตัวด้วยนะเดี๋ยวตำรวจเขาจะออกหมายจับนะฮะลำบากตำรวจ ต้องพากันไปส่งอีกแต่ว่ามึงไม่ได้ขึ้นฮองานนี้ก็คงจะไปรถตู้อะนะรถตู้สีดำอะนะฮะเสร็จปุ๊บยังไงอะพอรู้ตัวว่าตัวเองเจอคลิปปลอมไงไอ้ขายกาแฟแม่งก็มาหักหลังกูไอ้เหี้ยวิ่งยืนยันเลยว่าโอ้โหนี่ของแท้ นะครับ ตอนนี้เนี่ย จากเรื่องเล่าเนี่ยกลายเป็นนิทานกลายเป็นนิยาย คือพยายามเปลี่ยนเรื่องหลังจากโดนแจ้งข้อกล่าวหาหมิ่นประมาทผู้อื่นโดยการโฆษณาก็อะไรฮะก็เปลี่ยนจากเรื่องเล่าเปลี่ยนเป็นเรื่องของเล่านิยาย แต่สภาพดีฮะยังเก็บอาการอยู่ทรงยังดีแต่ตาเหลือกไปหน่อย นะครับก็ผมบอกแล้วผมเล่านิทานผมเล่านิยายนะแม่งดิ้นแม่งดิ้นเขาไม่ดิ้นกับมึงหรอก มึงก็ไปมอบตัวซะ นะที่แม่สายไปมอบตัวซะวันไหนล่ะกล้าบอก FC ไหมหมายเรียกมาแล้วอ่ะ <laughs> จกรู้นะครับ เป็นไง ไม่กล้าดิไม่กล้าไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่บอกให้เองว่ามึงโดนหมายเรียกแล้วมีตำรวจออกหมายเรียกมาหามึงแล้วแล้วมึงโดนข้อหาหมิ่นประมาทผู้อื่นด้วยการโฆษณาที่สภ.แม่สายเรียบร้อยนะอันนี้ผม อนุโมทนาไปด้วยนะประกาศให้ FC พวกมึงทราบโดยทั่วกันเลยนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะตอนนี้กำลังหาทางลงพอโดนหมายเรียกเข้าไปฉบับเดียวเนี่ยกำลังหาทางลงเลยแต่ว่าเขาไม่ตกใจหรอกคนคนนี้เขาผ่านคุกมาแล้วนะครับพอเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย ไอ้คลิปประเด็นที่มึงเปิดออกมาเนี่ยนะฮะ มันมีกลุ่มทนายความอีกกลุ่มหนึ่ง เขาก็เก็บดูดคลิปเป็นหลักฐานเลยสิ่งที่มึงพูดมาทั้งหมดเนี่ยเขาดูดเก็บไว้หมดเลย นะ เสร็จแล้วเนี่ยเขาจะเอาคลิปที่มึงพูดอยู่เนี่ย นะฮะ กำลังไปพิจารณาเพื่อที่จะอะไรครับดำเนินการกับมึงวันนี้คนที่เจ็บตัวเนี่ยคนแรกเลยเขาเรียกด่านหน้าเลยเนี่ย เขาจะล่อมัน นะฮะเขาจะล่อมัน เพราะมึงเป็นคนเปิดคลิปเขาจะเอามึงเป็นศพแรกเลย แล้วเอามึงมาเล่นงานปุ๊บเนี่ยนะครับเอาเป็นคดีเสร็จเขาก็จะถามมึงเลยว่าคลิปนี้มึงได้แต่ใดมา เนี่ย มึงก็ต้องชี้ต่อไปชี้ต่อไปชี้ต่อไป พวกมึงเล่นแล้วพลาด พลาดกันเองเล่นกันเองแล้วก็พลาดกันเอง ไอ้ทนายความของพวกมึงมันก็ไม่รู้ว่ามันรู้กับมึงด้วยเปล่านะแต่กูเนี่ยกูเชื่อว่าทนายความฝั่งของไอ้มาลิงกิงกองมาลองกองแกงปองแปงปองแปงเนี่ยมันคงไม่รู้เรื่องเลยหรอกแต่พวกมึงไปทำกันเองไงวันดีคืนดีก็บอกอะไรบ้านตะพลถูกวางระเบิดนะฮะ อะไรแบบเนี้ยคือพยายามจะสร้างข่าวมาเบี่ยงประเด็น เรื่องคลิปเสียงนี้ นี่คือสิ่งที่ผมพยายามบอกไง แต่แหล่งข่าวผมว่ามาอย่างนี้เพราะตอนนี้เนี่ยตะพลเนี่ยกำลังระส่ำระสายกำลังไม่มั่นใจนะฮะว่าตัวเองเนี่ยจะไปต่อหรือจะพอแค่นี้เพราะเนื่องจากยูทูบเบอร์จัดคดีให้เข้าเกือบทุกวันเลยจัดตลอดนะฮะ ว่างไม่ได้ว่างต้องเป็นจัดให้ตะพลกูละสงสารตะพลจริงๆเลยไอ้ห่าเอ้ย นะครับและไอ้หลักฐานที่แม่งอีนางชาเขียวคุยเนี่ยแม่งไม่เท่าไหร่หรอกอีชาเขียวมันอยู่ต่างประเทศ มันไปคุยกับฆาตกรคนฆ่าน้องชมพู่เนี่ยที่มันกำลังเอามาเล่นกันอยู่เนี่ยตอนนี้มันหาทางลงกันอยู่เนี่ย เขาไม่สำคัญหรอกเขาไม่ต้องไปตามเขาจะไม่ตามอีชาเขียวเลยอีชาเขียวเนี่ยเขาไม่สนใจเลย นะครับ ไอคนที่ไปสมมุติตัวเองขึ้นมาเป็นฆาตกรฆ่าน้องชมพู่เนี่ยตำรวจเขาก็ไม่ตามหรอกครับกระจอก แต่คนที่เขาจะตามคนแรกเลยก็คือไอ้มะลิงกิงกองเนี่ยที่มันจะโดน พอโดนเสร็จแล้วเนี่ยนะฮะจากนั้นมาเขาก็จะสาวต่อไปว่ามึงไปเอามาจากใครเขาก็ไล่เบี้ยไล่เบี้ยเอาไปเรื่อยๆจนกระทั่ง นะฮะสุดทาง พอสุดทางเสร็จแล้วเนี่ยหนึ่งในนั้นเนี่ยมันจะต้องเปิดปากรับสารภาพมาว่าใครเป็นต้นคิด ถ้าเกิดมึงไม่อยากติดคุกมึงก็รับสารภาพมากูจะกันมึงเป็นพยาน มีใครอยากติดคุกอะ ไอ้มาลิงกิงกองมาลองกองแกงเนี่ยนะที่ไปยืนถ่ายทอดสดตัวเองหน้าบ้านตะพลแล้วก็ไปบอกว่าผมยอมติดคุกติดตารางแทนตะพลแล้วเนี่ย ถึงวันจริงๆเข้ามันก็ไม่ไปแล้วครับ นะครับไอ้พวกนี้นี่โกหกวันๆชีวิตมีแต่ความโกหก นะถ้าผมเป็นตะพลนะนี่ตะพลผมฝากไว้เลยนะ ตะพลยายแตนผมฝากคุณกันแล้วกัน ขอให้คุณไปคิด คุณมียูทูบเบอร์คุณมีได้ คนที่เขาศรัทธาคุณเขาศรัทธาคุณได้ นะครับเขาศรัทธาคุณได้ คนที่เขาคลั่งไคล้คุณคุณคลั่งไคล้เขาได้ คุณย่อมที่จะมี FC เป็นของตัวเองคุณทำได้แต่คุณควรจะคัดคนที่จะเข้ามาพูดถึงเรื่องของคุณคุณควรที่จะคัดคนที่เข้ามาดูแลในคดีของคุณคุณควรจะคัดให้ดีๆไอ้มรองกิงกองมรองปองแปงถ้าตราบใดคุณยังเอาไอ้นี่นะอยู่ในทีมงานยูทูบเบอร์ผมบอกคำเดียวว่าวันนี้มันกำลังสร้างปัญหาให้กับคุณแล้ว มันกำลังสร้างปัญหาให้กับคุณโดยที่ไอ้ยูทูบเบอร์ทั้งหลายเนี่ยมันหลอกให้ไอ้เหี้ยเนี่ยมาทำ มันไอ้นี่ก็เพลินเลย ทำเพลินเลยจนกระทั่งตอนหลังรู้ตัวว่าตำรวจเขาจะล่อเพราะมีคนเขาจะไปแจ้งความเอาคลิปนี้มาเป็นประเด็นใหม่ลุงพลก็จะเดือดร้อนอีก ตาพลก็จะเดือดร้อนอีกเพราะมีคนเขาสงสัยว่าวันนั้นตาพลขึ้นเขาไปแล้วไปร้องห่มร้องไห้เนี่ยแล้วรู้ได้อย่างไรว่ามีผู้ชายคนหนึ่งอายุ30กว่าๆหายออกไปจากหมู่บ้านซึ่งมันก็สัมพันธ์กันกับคลิปตัวนี้และไอ้คนที่พูดนี่ก็อายุ30กว่าๆนี่คือความซวยจะบังเกิดกับตาพลอีกรอบหนึ่ง โดยการที่ไอ้พวกนี้ไปคิดเองเออเองคิดแล้วทำเอง ตาพล ถ้าคุณจะตัดเนื้อร้ายออกไปสักนิ้วหนึ่งสักชิ้นหนึ่งเนี่ย ผมว่าคุณเนี่ยสบายใจไปเยอะเลย คดีความต่างๆก็คงไม่มี นะครับ ย้ำนะครับใครด่าผมผมไม่ฟ้องร้องดำเนินคดีนะฮะ ไม่มีการดำเนินคดีหมิ่นประมาทนะฮะผมย้ำอย่างนี้ผมต้องการที่จะให้เขาเข้ามาฟังเข้ามาดูซิว่าไอ้หาที่ผมพูดเนี่ยมันเรื่องจริงไหม แต่ผมอยากจะเตือนลุงพลเอาไว้ว่าผมบอกได้เลยว่าตาพลเดือดร้อนแน่ เดือดร้อนแน่ เดือดร้อนจากยูทูบเบอร์ที่นะครับ ยืนอยู่บนหลังตาพลแสวงหาผลประโยชน์นะครับปั่นเรื่องราวสร้างเรื่องเท็จ นะคนที่ได้ประโยชน์ก็คือคนเหล่านี้ตาพลต่างหากที่ต้องเสียเงินเสียทอง นะครับนอกจากจะคดีที่ตัวเองมีอยู่แล้วเนี่ยก็ยังจะเพิ่มเลยครับเพิ่มเรื่องหมิ่นประมาทเพิ่มเรื่องบุกรุกป่าเพิ่มเรื่องต้นไม้ นะนี่จะมาเรื่องคลิปอีกแล้ว เพราะผมได้ข่าวมาว่ามีคนเขาจะเอานะครับ ไอ้คลิปเนี้ยไปดำเนินคดีแล้วเขาจะอ้างถึงตัวตาพลด้วยว่า คลิปเหตุการณ์วันนั้นกับคลิปเหตุการณ์ที่สัมภาษณ์กันมันมีความสอดคล้องกัน เพราะมันมีผู้ชายคนหนึ่งอายุ35ปีและไอ้ผู้ชายคนนี้หนีออกจากกกอกจริงแล้วในวันนั้นทำไมตาพลถึงรู้คือคนเขาสงสัยตรงนี้นะครับไม่ได้ไปกล่าวหาตาพลนะแต่กำลังบอกว่าตาพลรู้ในวันนั้นได้อย่างไงว่ามีผู้ชายคนหนึ่งอายุ35ปีนะครับแล้วก็ตอนนี้ก็หายออกจากหมู่บ้านไปแล้วนะครับแล้วตอนนั้นผมไม่ทราบว่าตาพลเนี่ยได้ไปให้ปากคำได้ให้การกับพนักงานสอบสวนไหมว่าบุคคลคนนี้ที่อยู่ในหมู่บ้านชื่ออะไรอายุเท่าไหร่อยู่บ้านเลขที่เท่าไหร่มีลูกเป็นหลานใคร นี่คือคำถาม